ผ่านการรับรองแล้ว realme X3 Pro ใช้ชิปเรือธง Snapdragon 865 ให้กล้องหลัง 4 ตัวดีไซน์ใหม่ พร้อมแบต 4,400 มิลลิแอมป์คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ผ่านการรับรองแล้ว realme X3 Pro ใช้ชิปเรือธง Snapdragon 865 ให้กล้องหลัง 4 ตัวดีไซน์ใหม่ พร้อมแบต 4,400 มิลลิแอมป์คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ไม่นานครับเพิ่งจะมีการเปิดตัว Smartphone รุ่น realme X3 Super Zoom ที่ประเทศไทยไปเองนะครับล่าสุดก็มีข้อมูลของ Smartphone จากซีรีส์เดียวกันนี้ นั่นก็คือรุ่น realme X3 Pro ออกมาแล้วครับ โดยมีรายชื่อของ Realme ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า RMX 2121 ซึ่งคาดว่าเป็น Smartphone รุ่น realme X3 Pro ได้ผ่านการรับรองจากทางคีน่าจึงได้เผยให้เห็นถึงการดีไซน์ตัวเครื่องที่มีหน้าจอไร้ขอบ เจาะรูกล้องหน้าแบบ Punch Hole Display และกล้องหลัง 4 ตัว Quad Camera ในดีไซน์ใหม่อีกด้วยครับ คาดว่า Smartphone รุ่น realme X3 Pro จะใช้ชิปเรือธงล่าสุดอย่าง Qualcomm Snapdragon 865 ที่รองรับเครือข่าย 5G แบบ Dual Mode มีหน้าจอขนาดใหญ่ 6.5 นิ้ว ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,400 มิลลิแอมป์บนระบบปฏิบัติการ Android 10 ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลการเปิดตัวของ Smartphone รุ่น realme X3 Pro นะครับ แต่คาดว่าจะเปิดตัวที่ประเทศจีนเร็วๆนี้ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ